สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่หนึ่งศูนย์ห้าครับ จะมาขอดูพระที่คอพี่หนึ่งกันว่าวันนี้ห้อยอะไรมาบ้างครับ พี่หนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องขอดูพระที่คอหน่อยครับพี่ว่าวันนี้ห้อยอะไรมาบ้างครับ
ได้ครับ ได้ครับมีก็มีสามเส้น
อ่า
สามเส้นที่คล้อง
เอาเส้นแรกกันเลยครับพี่
คล้องประจำเลยก็ข้างหน้าก็จะเป็นรูปหล่อรูปแรกรูปพ่อกลวย
อืม
อ่าข้างล่างจะเป็น
อันนี้ปีอะไรครับพี่
ปีศูนย์เก้าครับศูนย์เก้าแล้ว
อืมเล่นหากัน
จะสภาพนี้ประมาณสามแสนกว่าบาทสามสามแสนกว่าบาทตรงนี้องค์แรก
อืม ครับพี่
ครับ
ครับ แล้วข้างหลังนี่ครับ
แล้วก็ ข้างล่างเป็นพอพานหลวงปู่เย็นเป็นเป็นท่าทมิกหลวงพ่อกลวย วัดอยู่ติดกันเลย
อ๋อ ครับพี่
วัดติดกัน อันนี้องค์แรกแล้วก็ องค์ที่สอง องค์ที่สองก็จะเป็น
นี่ครับ
องค์นี้เป็นรูปรูปรุ่นแรก
รูปหลวงพ่อกลวย
รูปรุ่นแรก
รุ่นแรกปีอะไรครับพี่อย่างนี้
ปีสองพันร้อยครับ
ครับ
มาสองพันร้อยรูปรุ่นแรก
ครับ
อันนี้ก็ สวยรูปร่างเขาเรียกรูปรูปร่างสิง
อืม
ครับ
อันนี้อย่างนี้สวยๆนี่ เล่นหา
ห้าเส้นบวกลบประมาณสี่ห้าเส้นห้าเส้นห้าเส้นสี่เส้นห้าเส้นแล้วแต่สภาพครับอันนี้มันเป็นเดินตลับตลับหนักหน่อย
อืม ครับพี่ ครับพี่ อ๋อครับ
แล้วก็มา อันนี้ อันนี้ก็หลวงพ่อกลวย
อืม
อันนี้ก็เป็นพระศิวลีหลวงพ่อกลวยเป็นพิมพ์ไม่มีย่ามปีสองพันร้อยเหมือนกัน
อ๋อครับพี่
พระ ไม่ไม่ อ่าพระก็อยู่ประมาณหลักหมื่น
ครับ
หลักหมื่นแล้วก็อันนี้จะเป็นปกจตุรพิธพรชัยที่ยุงล่าง
อ๋อครับ
ปีหนึ่งแปด
ครับพี่
อันนี้พิธีจตุปกเรียกปกจตุ
อ๋อ ครับ
ก็จะจะไม่แพงแต่พอปกก็ประมาณหมื่นกว่าบาท
ครับพี่ แต่ว่าพิธีดี
ใช่ใช่ใช่ชอบมาได้ผู้ผู้กลวยผู้โต๊ะผู้ซี่ผู้ดูอะไรเงี้ย
ครับ ใช่ครับผม
ใช่เลยเราเราเลยชอบชอบพิธีแล้วก็เคจิ
เกจิดังๆดังๆครับ
ได้มวยมู่
ครับ
ได้นั่นแหละครับประมาณนี้พระที่ไทยโย
อืม ครับพี่โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับเอครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ